ช่วยเหลือหน่อยเถอะไม่รู้จะพูดยังไงดีเนาะ
ช่องทางไหนก็ได้ที่ไม่ต้องเอา
ครับใช่ใช่ช่องทางไหนก็ได้ครับที่ไม่ต้องเอาคนป่วยไปนะครับ
ภรรยาไปด้วย ก็คือเราก็คิดว่าจะได้เงินจากรัฐบาล10,000มาช่วยแบ่งเบาบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับผมพอได้ซื้อของให้แกซื้อ
เราพูดย้อนเลยว่าในโครงการเป็นไง
แพมเพิร์สเพื่ออะไรให้แกนมอะไรอย่างงี้นะครับนั่นแหละ ก็ไปธนาคารเมื่อวานก็ เขาก็บอกว่าหลังปีใหม่เขาจะลงมาทำให้ ผมก็คิดว่าโอ้ทำไมมันนานแท้อย่างเงี้ยมีทางอื่นได้มีทางอื่นช่วยได้ไหม แกก็เลยบอกผมว่าให้ค่าคนป่วยนี่นะไปที่ธนาคาร
อืม
แกจะลงมาทำให้ข้างล่าง แต่แกก็ไม่ระบุบอกผมอีกแหละ ถ้าผมพาไปเนี่ย จะลงมาทำให้ผมเลยไหมหรือให้ไปรอคิวเป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างนี้ ครับนั่นแหละผม
ดีใจไหมได้ยินข่าวรัฐบาลช่วยเหลือ 10,000 ดีใจไหม
ครับนั่นแหละ ใช่ครับผม เลยคิดไปอีกอย่างหนึ่ง
ดีใจไหม
ถ้าผมพาเมียผมไปนี่มันทรมานแค่ไหน ถ้าเกิดเขานอกขึ้นมาทำยังไง
ค่ะ
แล้วให้ผมไปรอคิวเป็นชั่วโมงทำยังไง ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมเลยต้องบอก
ก็เลยไม่กล้าเสี่ยงจะเอาไป
ใช่ครับผมไม่กล้าพาไป ก็อยากฝากให้ทางธนาคารเนี่ยเนาะให้แกมาช่วยไงครับ ช่วยเหลือหน่อยเถอะ
แก้ไขปัญหาตรงนี้ให้
ครับช่วยเหลือหน่อยหน่อย ไม่รู้จะพูดยังไงดีเนาะ
ช่องทางไหนก็ได้ที่ไม่ต้องเอา
ครับใช่ใช่ช่องทางไหนก็ได้ครับที่ไม่ต้องเอาคนป่วยไปนะครับ
ภรรยาไปด้วย
ครับอยากให้แกช่วยนะครับ
ป้าไปแบบไปนอนรอสภาพนี้มันไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวหรอก
อืม
ขนาดอยู่บ้านยังไม่ไหวเลยบางทีก็ปวดบางทีก็หาย
บางครั้งปวดมากเลยใช่ไหมคะ
จ้ะปวดแบบมันต้องร้องเลย
ปวดจนน้ำตาไหลเลยนะพี่
จ้ะ มันเกร็ง
ขายผักครับแต่ก่อนขายผักแล้วก็มาล้มป่วยตอน วันที่30กันยาปี66ครับ นั่นแหละ แล้วก็ยาวมาเลยครับ รายได้ก็หายไปเลย
ติดเตียงมาตลอด
ติดเตียงมาด้วยตลอดเลยครับ นั่นแหละ ครับผม
ก็ไม่มีรายได้อะไร
ก็ไม่มีรายได้อะไรเพิ่มเลย
ป่วยเป็นอะไรครับพี่
ครับ
เขาป่วยเป็นอะไร
ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าเป็นอะไรครับ หมอก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ